มาพบกันดีจะคลิปหนึ่งพี่น้องแดดร่มลมตกแล้ว อยู่กับ เจ้า โกปิโก้ SK ร้อยสี่สิบ LC ทีมงานป๋าเทพ เทพพูนทรัพย์แล้วว่ะ ถอยมาลูกพี่ ถอยปะ ถอยกระเถิงโอ้ เฮ็ดแห้งเฮ็ดไงเถอะพี่ เริ่มคำเริ่มจวดแล้วเด้ บ่มันจวดแต่รถเด้จวดฮอดคน อยู่กับผมช่องออมสินออนทัวร์คือเก่าพี่น้อง ไม่ไหมด้วยเอาเลยลูกพี่ จัดการมาเลย แล้วมาได้ไกลเลยพุ่น มาเฮ็ดแปลงบ่ใหญ่เด้แต่ว่าหางเงา ความกว้างไม่ต้องเอาความยาวไว้ก่อนแล้วว่า ยางอยู่เบิดมือ เบิดเบิดมือดอกเรามาสวยๆ ร้อยสี่สิบแล้วลอกหน้าส่งสิถือขิ้งอยู่ดอกแล้วไป ไปก่อนแล้วว่า นะขยับอีกก่อน ทีมงานนี่มีแต่ฮิโนเอฟซี หรือว่าอยู่ฟังหุ่นไปอยู่ฟังหุ่นไปได้มันไง มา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  มาแม่ วัน ไม่เฮ็ดแนวนั้นเฮ็ดดักงืองักสั่น มันถอนแล้วติมันได้ถอนได้ที่เลยติ ถ้าเป็นตัว เอล ซี ก็สิฮู้เด้อรุ่นใด ตัวนี้ไม่มีกล้องหลังเด้อ ว่ามันรุ่นว่ามันตัวพิเศษตัวพิเศษที่มีกล้องหลัง ถามว่ากล้องหลังจำเป็นบ่ก็จำเป็นนี่ดอกเป็นบางข่าวแต่งานลอกหน้าบ่จำเป็นต้องใส่กล้องหลังดอก งานที่มีกล้องหลังมันต้องเป็นงานใส่ก่อสร้างคืออยู่แต่ลอกหน้าใช่ไหมยังกล้องหลัง บางคนที่ติดตามมากก็ถือจักดีทีมงานนี่ทีมงานใด บางคนที่ เอฟ ซี ใหม่ยังเข้ามายังไม่รู้จักก็ทีมงานป๋าเทพเด้อ แต่ที่วัดลวดลายอยู่ส้นได้ที่อยู่ที่ อำเภอหนองเรือ โซนขอนแก่น เพราะว่าลงคลิปบางทีก็ลืมข้าวลืมบอกพี่น้องป้องไปว่าอยู่ เหตุงานอยู่แถวไหน อยู่บ่อยู่ไกลดอกอยู่ขอนแก่นแต่ฟันแหลมเปียบโอ้เขียวจะขึ้นแหลมเถอะลูกพี่ เขียวแหลมไปตันนายด้วยเจ้านี่เด้อ อ่า นอกหน้าแบบ แบบแบบประมาณจัก บ่เหลือประมาณสามสิบเซน เอางามๆสู้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูลูกพี่ เคยลูกพี่เราเคยบอกซื้อเด้อข้อยลืมบ่บ่ได้ ง่ายๆคันบ่ได้มาเห็นกันโดนมันมักจะลืมซื้อกันเด้ แกบอกอยู่เดี๋ยวเป็นขับไข่ขับข้าอยู่ ไปถ่ายกัน บ่เห็นกันเป็นบนเป็นเดือนนี่บ่บ่ได้มาหากันบ่ได้หากันว่าลูกพี่เราไปไกลบางทีก็ ออกนอกพื้นที่ เลยบ่ได้นำไปถ่ายบางทีก็ติดภารกิจหากันบ่เจอส่วนมาก จวดดีนะพี่น้องนะร้อยสี่สิบนี่ มันคล่องตัวดีไหม มิชลินเรา ลูกน้องเรามีจักคนเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่เลยนั่งเฝ้ายังขึ้นก็มี นี่นั่งเฝ้าก็จอยนี่ นั่งเฝ้าดีๆเด้อระวังงาไม้ดีดเด้อนี่เด้อ อ่าระวังงาไม้ดีดหัวเด้อ มาแม่ป้าเนี่ย ป้าชูตัวแรง ว่าเบาเด้อไทยรถแมคโครเด้อป้าเด้อ อืม วัน เหยียบบ่ฟังท้ายรถแมคโครอ้วมึงเด้อ รถไม่เด้อรถไม่ มันบ่ถึงบ่ได้ลูกพี่ มันหาบแล้วมันเพียงกันแล้วว่าผมว่า อืม มันรถแมคโครก็บ่คือรถไถเลยพี่น้องที่มันเป็นนาหาบนาเดียวกันแต่ว่ากับฝีมือดีๆก็ดีก็รถไถพุ่นละ เดี๋ยวรถไถไถออกมาก็พอดี อ่า ไป ตัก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  ที่จะตักเสร็จรถมันสิคำ มันตะเก่าอยู่ มันบ่คันดอกแค่หน้าน่ะ อ่ามันสิว่าบ่เก่าให้เบิ่งอีกแล้วบ่เฮ็ดให้เบิ่ง ว่า ได้ยินคนขับหกล้อว่าฝีมือแกดีเด้ อุตสาห์บักอย่างงามเลยล่ะว่า สาสองสั่นสามสั่นพุ่น แต่แกจะขับเคลื่อนด้วยดีกรีไปหน่อยแต่ว่าขับเคลื่อนด้วยดีกรีก็บ่ยังดอกเพราะว่าอยู่กับหม่องแน่ ขณะมาท้ายก็จอดอีกแล้ว เติมก็ติ มันต้องกิบไปเรื่อยดิลูกพี่ มันต้องกิบไปหน่อยว่ะ แล้วก็สิแต่งนั่นแต่งนี่มาเด้มิชลินเรา คนมักมาซื้อมาใส่ นั่งเบื้องหลังพร้อมเบื้องหน้าพร้อมพุ่น รอบผ่าความหัวมันพอดีมันไงแล้วว่ะมิชลินหน่อยแล้ว มัดพวกหัวพร้อม ถ่ายคลิปก็ถ่ายหลายไปเด้อพี่น้องกลางเว้นแดดร้อนถ่ายไปเนี่ยโทรศัพท์ก็ร้อนคือกัน ถ่ายโทรศัพท์ถ่ายตัดแต่ละคลิปนึงโอ้โทรศัพท์นี่ น่าสงสารโทรศัพท์มากมันร้อน ขนาดเฮายังร้อนเนาะ กันคือออกมาถ่ายได้แต่ตอนค่ำๆมื้อแดดร่มลมตกนี่คืออยู่ ค่ำๆนี่ ฟันแหลมเปียบเลย อืม พี่เราฝีมือเราก็ดีเด้ถึงเราสิ มักก๊อกกระสร้างเด้เราก๊อกเราก๊อกบักสี่สิบเด้ไปเรื่อย แต่ว่าสายตายังดีอยู่ไปแล้วว่า ใส่หน่อยแท้รถแรงไหม น่ะ ออกตัวนี่ต้องมีต้องเสียงลั่นกระมูเด้บ่ได้ว่าออกนิ่มๆกระมูเด้ ไปยากน้ำหลังคันเทพพุ่นนะไปสะหลังคันเทพลงมาอีกแล้ว มันสูงโพดแล้วว่า ต้องใส่เข้าแกสั่งไว้ ของหน้าสั่งไว้ว่ามันสูงเอาลงแล้วว่า ถ้าเป็นผมบ่พี่น้อง อัดแปลงใต้กับของเราเด้แปลงของเรา ผมเฮ็ดเป็นไฮเดียวไปเลยกว้างๆไปเลย เราเฮ็ดกันแท้เที่ยวกลางหน้าพร้อมเพื่ออย่างที่เพื่อเอาปุ๋ยไปหว่านถึงว่าพุ่นละ พูนสุดสุดสาพุ่นของเรายาวไปอีกก็บ่จัก ก็สิเวลาไปหว่านปุ๋ยหว่านหยังล่ะเพื่อสิหิวฮอดหน้าเพราะว่ามันบ่กว้างแต่มันยาวเพื่อเฮ็ด เอาใส่ซาเล้ง ปุ๋ยใส่ซาเล้งไปหว่านเขา แต่ก็ดีเหมือนกันเด้ ถ้าเฮ็ดถนนไว้ใส่สุดตัวบ่บ่เฮ็ดใส่แดนจังซี่ไว้คันแดนบ่ต้องมาเฮ็ดใส่แล้วว่า เดี๋ยวมันยากกันอีก เดี๋ยวเจ้า ขุดใส่อย่างเดียวเจ้าขุดไถออกอย่างเดียว เอาไหมลูกพี่ เมื่อตอนเที่ยงฝนมีฝนปรอยๆมานิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็บ่มีฝนหรอกแต่ว่าบรรยากาศจังนี้ อากาศก็พอพอออกมาถ่ายคลิปได้ ก็ผมมาคุยมาเจรจามา ฝอยเมาม้อยสู้ฟัง เรื่องงานหน้างาน อันเป็นใดพี่คือมางึกมางักคือป่านคนมันต้องถอนแต่ นะ จังสี่มันต้องถอนแต่ หนึ่งขวดน้อยเด้ผู้เดียวอยู่หน้ารถนั่น อืม มันก็ต้องถ่ายคลิปต้องหาวไปว่าแนวใดดอก เดี๋ยวเล่นเย็นลูกพี่ละพาจะไปถอนต่อ ไปถอนต่อยังต่อยจามจุลีใหญ่ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวต้องให้ดินตัวนี้พ่อกัน เดี๋ยวประมาณเมื่อไรประมาณสักสามสิบเที่ยว ก็น่าจะพอ เพราะตอนนี้ถือรุ่มแล้วพอเล่นปากบ่อเด้ ใกล้ซ้ำใดตี ไปใกล้ประมาณไปครับประมาณจัก ร้อยห้าสิบเมตรไปกลับ แป้งไปพร้อมในขั้นหน้า อืมอืม เบิ่งเขาจะเฮ็ดกับเบิ่งเฮ็ดได้ดีเพียงแต่ว่า บาดห้ากันคือไปขับเองก็คือเฮ็ดบ่เป็นคือจะเขาเจ้าดอก มันอยู่กับความชำนาญของไผมันคือว่า การทำงาน ถนัดใครถนัดมัน อันซ่าเราใส่ตักตักดินใส่ตักดินใส่มันเต็มมาเลยไม่ต้องต้องปั่นคันเทน่าไปนำ ไปลูกพี่คือถอยเฮ็ดรถ แอแอแงกันเลยสันติออกทางใดมีป้องออกว่าล่ะ ไปแล้วพี่จบเพียงซ้ำนี้ก่อนพี่น้องต้องใส่รถเขาอยู่ขวางทางเขาเจ้าแล้วต้องไปย้ายรถออกแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์ คลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวไปขยับรถก่อนรถเบียร์ไปจอดอยู่ท้ายรถหกล้อคันขาวๆเนี่ย เพราะมันมั่วมัน มันเกะกะเขาเจ้า